สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ FC นะคะ มาเบิงแม่กับลูก กินกล้วย กินกล้วยค่ะ กินกล้วย คนละตะกร้าเลยเนาะค่ะเนาะ เอาล่ะ แซ่บบ่ อร่อยไหมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่กล้วยหวานๆนะครับ แม่แม่ FC ครับ เนี่ย แม่ก็ได้กินคือกันค่ะ คนละตะกร้าเลย แม่ก็ได้กิน ตื่นเช้ามาได้กินของหวาน โอ้ คือสิแซ่บสินัว อร่อยมากๆเลยครับผม มิ่งบอกว่าขอบคุณมากๆนะครับ แม่ครับ พ่อแม่ครับ ทั้งยืนกินทั้งตาชะม้อยชะม้อย คือสิหลับแต่เช้าแท้หัวหน้า โอ้ หัวหน้าครับ หัวหน้า เฮ้ย แหนมตุ่มเอ้ย แซ่บบ่ครับ แซ่บบ่ แหนมตุ้มครับ แหนมตุ้มอร่อยครับผลอร่อย สวัสดีครับ สวัสดีครับมิ่ง สวัสดีครับ เบิ่งตาเพิ่น คือมื่นบ่ขึ้นแล้ว ลืมตาบ่ขึ้นแล้วค่ะ ลูกชายแม่ FC มีแต่กินกับนอนล่ะ กับแลน เดี๋ยวผมก็จะวิ่งให้ดูอีกครับ จะมาวิ่งให้ดูอีกแล้วครับ เบิ่งท่ากินเป็นตาแซ่บเป็นตานัว เอ้ย อร่อยครับ อร่อย โอ้ เดี๋ยวอีกจักหน่อยกินเสร็จแล้ว อิหยังเรียบร้อยแล้วก็จะพาไปโรงเรียนนะคะ เรียนพิเศษวันพฤหัส บ้านพี่ดาว พี่ดาวก็จะไปพะเนียด นั่น อุ๊ย โอ้โห มิ่งก็จะไปอยู่บ้านพี่ดาวครับ เออ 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 เดี๋ยวผมก็จะไปแล้วครับ คุณตาทำธุระเสร็จ แม่ชีก็ทำกับข้าวเสร็จก็ โอ้ย โชว์ดีแท้ๆ ง่าหน่อยนี่เนาะ ออกมาเร็วๆ ยาวๆ งามๆ เด้อ เห็นบ่ปูทองใบ เอ้า หลับตากินมุยๆ เอ้า เอามื่นตาแน่ มื่นตาแน่ เพิ่นก็รู้คือกันว่ากล้วยตัวใดมันสุกแรงมัน เนี่ย มันเที่ยแรงเนาะบ้านเราเอิ้นเที่ยเนาะ เพิ่นก็เลยเอาออก แม่กินหมดแล้ว แม่กินหมดแล้วนะคะ1ตะกร้านะคะ เก็บออกก่อน กินแล้วก็กินหญ้าขัดฟัน กินหญ้า เดี๋ยวก็จะเตรียมตัวไปโรงเรียน กินเสร็จ เรียบร้อย พาไปโรงเรียน เรียนพิเศษมีพี่ฟ้า แล้วก็มีพี่ปีใหม่ แล้วก็มิ่งกับแม่ มื้อนี้พวกพี่เพิ่นบ่ได้มาเนาะ พวก พี่เลิศรัก พี่อุ้มบุญ ไม่ได้มานะคะ โอ้ย ปุ้ย หยุด ถ้าอิ่มแล้วก็บ่ต้องถิ่มไว้ให้แม่กินนำ เดี๋ยวเอาไปให้แม่เลย เออ นั่น นิ่ง โอ้ นั่น นั่น ถิ่มอีก คิดว่า นั่น บ่ต้องกินเลย เอาไปให้แม่ดีกว่า เล่นเฮ็ดหยังบัดนี้ อิ่มแล้วก็เล่น เอาแม่ แม่ครับ แม่ แม่ครับ แม่ แม่ครับ แม่ นั่น เวลาแม่กินก็มาแย่ง แย่งไปเฮ็ดหยัง เดี๋ยวเบิ่งก่อน แย่งไปเฮ็ดหยัง เนี่ย นึกว่าแต่สิไปเฮ็ดเล่น คันแย่งแม่เอาไปเฮ็ดถิ่มน่ะ เดี๋ยวแม่สีตีเลย ย้านบ่ ย้านถูกตีบ่ ต้องมีคนแย่ง จั่งสิแซ่บสินัว ถ้าบ่มีคนแย่งน่ะบ่แซ่บ นี่ก็แย่งแม่ เอาละ เล่นทำไม เอาไว้ให้แม่กินนำ แม่ก็ได้กินเหมือนกันนะคะ ตัวละ ตะกร้า คนละตะกร้า เดี๋ยวก็จะพาไปโรงเรียน ไปกินอยู่ที่โรงเรียนอีกนะครับ เดี๋ยวแม่แม่ FC ต้อง ตามไปดูบ้านพี่ดาวนะคะบางทีแม่ซีก็จะไลฟ์สด ให้ดูนะคะแม่แม่ FC นั่นบ่ดึง บ่ดึง มือค่ะมือค่ะ <laughs> เนี่ย นั่น บอกว่าอย่าดื้ออย่าดื้อ สุดยอดเลยครับคุณโชว์เขี้ยว เขี้ยวคือแหลมงามแท้นอพระเอก ดูหน่อยครับดูหน่อยเดี๋ยวดูหน่อยครับ โชว์ครับโชว์โชว์โชว์ครับโชว์ โชว์เขี้ยวกันครับโชว์เขี้ยวกัน ยกสูงสูง ยกเขี้ยวกันครับยกเขี้ยวบ่เอาไม่เอาไม่พูดอีกแล้วไปแล้ว ไม่มีแล้วหมดแล้วครับ นั่นนั่น โชว์แล้วครับ พับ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 พุ่น เบิ่งเพิ่นห้อยเพิ่นเล่น กล้วยสะเลยพุ่น โอ้ย นี่ ขั้นบัดนี้ ครับจ้องหาทางออก ใจเย็นๆครับใจเย็นๆเดี๋ยวคุณตาก็จะพาไปแล้วเดี๋ยวให้แม่สีไปทำกับข้าวก่อนนะคะ ก็ขอขอบคุณในแม่ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอให้แม่ FC มีสุขภาพแข็งแรงนะคะอย่าเจ็บอย่าจนค่ะร่ำรวยเงินทอง ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดัง ใจปรารถนานะคะ ถ้าแม่สีพูดผิดพลาดไปอะไรขอให้ อภัยด้วยนะคะแม่แม่ FC ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ